สวัสดี FC ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ อ่าวนางที่ตลาดคลองแห้งนะครับ เดี๋ยวผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็จะมา เก็บผักมาขายนะครับท่านผู้ชม เขาได้ วันละ5-6 พัน5-6 พันเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่จุดนี้นะครับ ที่ตลาดคลองแห้งครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แกดูนะครับท่านผู้ชมโอเคเนี่ยผมจอดรถอยู่นี่นะครับเพิ่งมาถึงมาจากบ้านนะครับขับรถมาจากตรัง ตอนนี้มาอยู่ที่ อ่าวนางคลองแห้งครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามกันดูนะครับ ว่าวิถีชีวิตของแกมาจากไหนโอเคไปเจอแล้ว พี่สาวโอ้โหนะ นี่พี่สาวก็มาจากไหนนะพี่สาวมาจากไหนนะ ลำปางเหรอโอ้โหทำไมหนีแฟนมาเหรอ ฮะ
ใช่ใช่
หนีแฟนมาตั้งแต่โควิดนู่นเหรอ
ก่อนโควิด
โอ้ก่อนโควิดนี่ครับก็จะมาขายของอยู่นี่นะครับ นี่ขายปักนะครับท่านผู้ชมขายปัก นี่ปักแกจะไปเก็บเองนะ ปักนี่เก็บเองหมดเลยเหรอ โอ้ไปเก็บมาจากสวนไม่ต้องซื้อนะ
ไม่
โอ้โหนี่ครับเก่งมากๆครับท่านผู้ชมนี่แกจะขายของอยู่ที่ตลาดนี้นะครับ ได้วันเท่าไหร่นะ ฮะวันเท่าไหร่
แล้วถ้าฝนไม่ตกก็5-6 พัน
โอ้โหเนี่ยครับ แกจะขายปักนี้นะครับ ได้ประมาณ5-6 พันนะครับ นี่แกจะนั่ง กว่าจะ ตั้งแผงได้นะครับ แกต้องมาปลดนะครับท่านผู้ชม
นู่นเลยในกล่องนู่นเลย
โอ้ในกล่องนู้นด้วยเหรอโอ้โห
ใช่ซื้อเขา
นี่
ด้วย
ถือด้วยก็เก็บด้วยนะครับ ไปเก็บที่สวนแต่สวนก็จะให้แกเก็บนะครับท่านผู้ชมนี่สวนนี้ก็จะให้แกไปเก็บเองเลยนะครับท่านผู้ชม แต่เจ้าอื่นไปเก็บไม่ได้แต่ของแกนะครับแกไปเก็บได้นะครับ แกจะวางไว้เต็มหมดแล้วนะครับวันหน้า6,000เดี๋ยวจะไปดูนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โหนี่เก็บ นี่ครับมีปักหลายชนิดนะครับ นี่ครับหลายชนิดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แกจะปิดไว้นะครับ นี่แกจะปิดไว้นี่ครับก่อนจะลงแผงครับ ก่อนจะลงแผงเนี่ยแผงแกวางไว้จุดนี้ครับ เนี่ยที่ตลาดคลองแห้งครับท่านผู้ชมก็แม่ค้าก็กำลังมาลงของกันอยู่นะครับ นี่ พวกเสื้อผ้าพวกนะครับพวกเสื้อผ้าพวก ของกินพวกอะไรของใช้ครับ ผักนะครับ นี่ แกมาจากลำปางครับหนีแฟนมาตั้งแต่ก่อนโควิด แฟนแกกินเหล้าเก่งแกบอก แฟนแกกินเหล้าแกเกินเลยหนีเลย หนีโอ้โหหนีเลยไอ้ลูกชายกี่คนเลยลูกกี่คนนี่
สาม
3 คน แต่กลับบ้านบ้างไหม
ช่วง ลูกสาวไปต่างประเทศก็กลับ
โอ้โห
ลูกสาวกลับมาไทยแล้ว
นี่ครับใช้ชีวิตแบบที่นี่ก็บ้านก็มาเช่าหรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่อยู่สวนเขา
บ้านเอง
ให้อยู่ ไม่เขาให้อยู่บ้านตัวเอ้งอยู่ก่อนซื้อไว้นคร
โอ โอ้ถือไว้นครนะครับ นี่แกจะมาอยู่กับ คนที่นี่นะครับ นี่แกจะมานั่งปลดอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็สักพักประมาณสัก4 โมง แกจะขายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาอุดหนุนก็ได้นะครับมาอุดหนุนก็ได้ ครับ อันนี้หลานแล้วนี่
ไม่ใช่เด็ก
อ๋อนึกว่าหลาน
สงสารมันไอ้นี่
อ๋อจริงเหรอ
พ่อแม่มันปล่อย
เอามาเลี้ยงอยู่เหรอ
ไม่เล่นบ้านมัน
อืม
ให้ขนมมันกินมันก็มา
อ๋อ
เอาซื้อขนม
โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักประมาณสัก3 โมงกว่าๆแกจะลงแผงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมแล้วก็ติดตามครับว่าแผงใหญ่ของแกจะหนักขนาดไหนนะครับขายผักวัน5-6,000เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค
เชื่อม
โอ้ไฟไหม้หมด
ฟ้ารัดหมดจอม
โอ้โห ที่บ้านนะ อืมบ้านก็ ไฟไหม้หมดเลย
บ้านไม่มันอยู่ห่างกัน
อ๋ออยู่ห่างกัน
บ้านอยู่อีกบ้าน มีบ้านสองหลัง
อืม
บ้านปูนกับบ้านไม้
อืม
มันแยกกันอยู่แล้วก็โรงไม้ก็ต้องแยกไม่งั้นไม่ได้
อ๋อ
อันตราย เศษไม้ก็ขายได้หมดนะที่บ้าน
ใช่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 
ทำไม้ตะเกียบทำไม้ลูกชิ้น
นะครับหนูให้ อ๋อนะครับให้ตังไปซื้อขนมอีกนะครับโอ้โหนี่ครับ
ห้ามอึดนะไปลบ
นี่พี่ก็ใจดีนะครับ
ไปไหนนะลบไปซื้อขนมเลยไม่ต้องไปบ้านแล้วเดี๋ยวเขาชิงแล้ว
อืมนะครับ
ไม่ได้กินแล้วเลยมึง
ท่านผู้ชมมาอุดหนุนแกได้นะครับที่ใครอยู่ในตลาด คลองแห้งแล้วก็ตลาดอะไรอีกนี่
ไปทุกนัดเลย
ออกไปทุกนัดที่ในเมืองกระบี่นะครับไปทุกนัดเลยเหรอ
ไม่ อยู่ตามอ่าวนางใช่
แต่นี้นะ อยู่ย่านอ่าวนางนะอ๋อย่านอ่าวนางนะครับท่านผู้ชม ใครที่ผ่านไปผ่านมาในตลาดก็มาอุดหนุนแกได้นะครับนี่ ครับ ผักสดๆเลยครับผักไม่มียาเลยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยยอดหมู
โอ้โหนี่ครับยอดหนุยน่าทานตะกี้ผมก็ไปทานมาแล้วกินข้าว กับข้าวยำกินอร่อยนะครับยอดหนุย ครับใครจะมาหุงข้าวมานะครับก็จะมาหากับด้านหน้า ครับ นี่ครับ
ร้อนหมดเลยค่ะ
มาปลูกเปไว้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปลูกเปไว้จะนอนพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยว ประมาณสัก3 โมงกว่าเดี๋ยวจะไปเดินชมบรรยากาศใน ตลาดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้เขากำลังแม่ค้าก็กำลังลงของกันอยู่ครับท่านผู้ชม ลงของตลาดของแห้ง หลัง จากหน้าตัวนะครับตอนช่วงนี้เป็นหน้า low season เดี๋ยวค่อยมาชมดูนะครับว่า คนจะเยอะขนาดไหนในตลาดนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาคอยชมและคอยลุ้นกันนะครับแต่ ขอนอนก่อนสักพักนะครับมา เลยก้องด้วยไปเลย เดินลั่นนัดวันนี้ เลยป่าไหนว่ามาเดินลั่นนัดเลยมาจากรุราชเนอะ นี่ครับตอน อะไรอ่ะ ตะตื้อวัวตื้อ
ว่าดื้อ
อ๋อไม่
ต้มจุ่มกินหน่อย
นั่นนะวัวตื้อ
ทำได้นี่
วันนี้มาชมบรรยากาศในลาด ในไหมก่อน เอาไปต้ม
10 บาทไม่ได้เอาสิครับ
นั่น ตาแกเหมือนวัวแกนกิน นี่วัวตื้อ
ตาตื่นควรเหนื่อย
ไปยิงกินร้อยเออ
กินร้อย
นั่นนะ
มันโดนนิดมันหัวก้าเดี๋ยวร้อย
อ๋ออ๋อ อ๋อนั่นนะ
ต่อข้าวไหม กินหน่อยต่อข้าว
วัวถือเลยต่อเม็ดช่วยๆไป โอ้ต่อข้าว โอ้โหสตอนะครับ เม็ดสวยๆเลยนะครับ
ตามบังไปเลย น้องด้วย
ไปองกินแล้วมาองกินน่ากินไปตัว ผัดไทยก็มี
คนเรียกน้ำปะ
กบ กินเล่นๆนะ แต่อาหารหน้าตามหน้าลายอุดนู้น ร้านนี้ขายดีเลย
โอ้มันเกิดลากกัน
ข้าวมัน เดือนบวชผมมาเจอนี้แล้วประจำ รถช่องก็มีรถช่องสิงคโปร์ครับ อยู่ที่ตลาดคลองแห้งครับท่านชมอยู่ตลาดคลองแห้งครับมาเดินชมบรรยากาศในตลาดนะครับ ของกินมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ข้าวแกงโอ้โห นะครับข้าวแกงโอ้โหนี่ครับแกง เยอะมากครับท่านผู้ชม นะครับ
ตอนดองทุกไหร่ ดูตอนดงเรื่องทำแบบนั้นเลยนะเนี่ย
ฮะ
ดูตอนดงเรื่อง
อะไรก็
แต่ตอนดงเรื่อง
นั่นเนอะ ตรงไหนยัง
ไม่รู้มันเล่นเลยเนี่ย
เจ๊ก็โรงแรมยัง ไอ้นี่เนาะแกเหมือนหัวกันนี่แกเนาะ
กินได้ไปนั่นเนี่ยต้มจุ่ม
โอ้จริงเหรอ
ไม่ตันเลยมันยังไม่รู้ตัว
ไม่ตันเลยไม่ตันเลย
เอาสักไอ้กำไหม
ไม่ตันเลยไม่ตันเลย
มีสองกำเดี๋ยวเรื่อง
นั่นนะ
เพื่อกิน
มาเดินตรงนี้เลยนี่ นี่ไก่ไม้5 บาท 5 บาท 10 บาท
ไก่ย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวก็เมากำ
ได้เลยจ้ะ
เธอรับ
มีหมายซิปแล้ววันนี้นะ
อิดนะ โอ้วันนี้มาที่ป่ะ
วันนี้เนี่ยติด
ได้ก็มา
ไอ้ยิ้มดู
ไหน
ปลารถมันปลาตัวนี่เราไม่เอาลังมาเลยก็
ปลาตัด นี่นะนี่ปลาจระเม็ดนี่ไปดู
กินข้าวไปเลยเลย น่ารักเนาะจ้าเนาะ
ปลามืดมันนะ ทุกวันยากอยู่
โอ้โหเลยไกลตัวไกลอย่างมัมเปเนาะ
ก็ยังไง
ไกล นี่แหละปัก นี่แหละปักร้านนี้นะนี่ อุดหนุนปลาก็ได้แล้ว
บัตรอะไรป่ะ โอ้ยอยู่ที่บ้าน
แต่ต่อได้ต่อเก้าไหม
ข้าว
ต่อเก้าเนี่ยร้านปลาก็ใกล้วันที่5,000ร้านปลา นะครับขายดิบขายดีนะ แกจะเก็บเองเลยนะครับนี่ วันนี้ ปลาลูกพี่มาอุดหนุนในวันนี้โน่นกำลังเลือกอยู่นะ อุดหนุนป้าก็อีก
บัตร50วันนี้
ตัวอุดหนุนนะก็มาจากลำปางโน่
ไอ้ยา
นี่ก็จากลำปางโน่
ผมมาจากลำพูนหนักเหมือนกัน
นี่ไม่กล้าจากลำปางเลยแหละ
ลำพูนเจ้า
เลือกเลย
นี่สามีมาจากบอกผม นี่สามีมาโย
ตัวนั้นก็ได้หนูเรียนคนเดียวพี่ไหม
กระบี่ นะครับ ปักของปลาครับขายวันโอ้โหวันที่5,000เลยนะครับนี่ก็น่าแค่นี้นะครับตลาด
มียศแม่กันนู้ นั่นยศแม่ไหม
วันนี้ปลาปิตูนะครับปิตูมา
ออกมาแล้วนึกว่ายศแม่
อุดหนุนครับ
ยศมุ้ย
อุดหนุนนะครับ ปักบ้านบ้านครับ นี่มาชมป้าแล้วนี่ประตูนึง ป้าหลวงตาก็มี หามีเสื้อผ้า ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก6 โมงกว่าๆครับท่านผู้ชมก็ตลาดนี้ เขาจะเลิกประมาณสัก2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงก็จะมาลงของกันนะครับก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับ6 โมงกว่าๆครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวสักพักก็จะได้เดินทางกลับนะครับนี่นะครับ แม่ค้าก็กำลังขายของกันอยู่นะครับก็ ช่วงหลังจากโควิดดูจะหลังจากหน้า โลนะครับหน้าทัวร์ ช่วงนี้เป็นหน้า low season นะครับจะเงียบเงียบสักหน่อยนะครับไม่เหมือนช่วงหน้าทัวร์แบบลูกค้าก็จะเยอะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวสักพักประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆจะได้เดินทางกลับนะครับ ครับสักพักก็ได้เดินทางกลับนะครับจาก กระบี่ตรังก็ประมาณ90กว่ากิโลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ อันนั้นนะต้นมา10 บาทอยากจะนี่ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอาเลยขอบคุณค่ะ
โอเคครับ